มันเป็นยังไงอ่ะ มันอยู่ไม่ได้เหรอ ถ้าไม่มีผัว
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะคุณเล็ก หยุดดูถูกแพรวได้แล้ว คุณเล็กเป็นบ้าอะไร ถ้าคุณเล็ก จะโกรธแค้นแพรว คุณเล็กก็มาลงที่แพรว ไม่ใช่ไปทำแบบนั้น ในสายตาแพรวตอนนี้ คุณเล็กมันก็เป็นได้ ก็แค่ฆาตกรคนหนึ่งเท่านั้น คุณเล็กกล้า กล้าฆ่าคนในงานแต่งงานของแพรวได้ยังไง
ฉันทำให้เธอเห็นแล้วไง ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง และฉันทำได้มากกว่านี้ ถ้าเธอยังไม่หยุดแต่งงาน มันก็จะต้องมีคนตายไปเรื่อยๆเธออย่าลืมนะแพรวพันธุ์ ว่าเธอเป็นเมียฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เมียฉัน ไปเป็นของใครทั้งนั้น
เลิกพูดคำว่าเมียสักทีได้ไหมคุณเล็ก แพรเป็นคน แพรมีความรู้สึก แพรไม่ใช่คนที่คุณเล็ก นึกอยากจะทำอะไรก็ได้ คุณเล็กทำแบบนี้ แพรอยากจะรู้ ว่าคุณเล็ก คุณเล็กรักแพรบ้างไหม คุณเล็กไม่สงสารแพรบ้างเหรอ ทำแบบนี้ทำไมอะ ทำกับแพรแบบนี้ทำไม
ไม่ต้องร้องไห้นะแพรว ถ้าเธอไม่อยากให้มีคนตาย ไปสิ ไปบอกคุณแม่ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงานครั้งนี้ ไปสิแพรว
เอาเลย คุณเล็กอยากจะทำอะไรก็เชิญ ถ้าคุณเล็กคิดว่าครอบครัวของคุณเล็ก จะไม่เดือดร้อน เพราะการแต่งงานในครั้งนี้ เขาก็เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แพรวอยากจะรู้ ถ้าคุณเล็กยังใจกล้า คุณเล็กยังจะทำแบบนั้นอีก คุณเล็ก ก็ลองดูสิคะ
<laughs> เก่งจังเลยนะ อยากแต่งมากเลยใช่ไหม อยากมีผัวมากเลยใช่ไหม
ปล่อยแพรว
ก็ฟังไว้ จำคำของฉันไว้ แพรวพันธุ์ ถ้าเธออยากจะแต่งงานแล้วก็ วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย จำไว้
ไอ้อสูรสวาท